สวัสดีสบายดีพี่น้องมาคบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวนมื้อนี้เนาะแต่พาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน มาใส่ปุ๋ยทุเรียนวันนี้ทุกคนทุเรียนของเรา เขากำลัง แก่ใบแก่แล้วใกล้จะแตกอ่อนแล้วทุกคนอันนี้เราก็จะมาเติมปุ๋ย ให้เขาเพื่อต้องการให้เขา ได้แตกอ่อนได้ง่ายขึ้นทุกคน กิ่งแขนง อันนี้ เราก็ต้องมาตัดแต่งออกนี่ กิ่งแขนงเต็มเลยหลังจากที่ว่าให้ปุ๋ยไปแล้ว เราก็จะมาตัดแต่งกิ่งแขนงเขาเนาะก็คือแขนงตามลำต้นเขาเนี่ย นี่ ทุเรียนอันนี้ก็ สองปีกว่าเนาะเกือบสามปีแล้วทุกคนก็เหลือไม่กี่เดือนเนาะ แปลงแปลงนี้ทุกคน วันนี้เราก็จะมาเติมปุ๋ย ให้เขาเผื่อต้องการให้เขาแบบแตกใบอ่อน เร็วขึ้นแล้วเราก็จะมาตัดแต่งกิ่งแขนงเนาะ แล้วก็ ฉีดยาพ่นยาป้องกันแมลงก็วันต่อๆไปเนาะทุกคน เรามาตามดูกันเลยว่าวันนี้เราจะใส่ปุ๋ยอะไรทุกคนเพื่อเร่งให้ทุเรียนเราแตกอ่อนให้ง่ายขึ้น อ่าช่วงนี้ก็มาถึงตอนที่เราจะใส่ปุ๋ยแล้วทุกคน เราก็มาใส่ปุ๋ยนี่ทุกคนเราใส่ยี่ห้อนี้เนาะ ยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่ทุกคนที่ว่า ต้องการจะใส่เราเนี่ย ใส่ปุ๋ย สูตรยี่สิบแปดแปดนะทุกคน ยี่สิบแปดแปด ก็ต้องเร่งให้เขา แตกใบอ่อนให้ง่ายขึ้นเนาะต้องการสะสมอาหารเขาเนี่ยเราก็จะมาใส่ยี่ห้อนี้ ทุกคนก็คงน่าจะรู้เนาะเพราะว่า คนที่บอกนี่ก็ อ่านยี่ห้อไม่เป็นค่ะไม่เป็นหนังสือนะทุกคน เราก็เอาประสบการณ์ของเราเรียนรู้ประสบการณ์ของเรามา มา ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมเนาะ ก็เราจะใส่ก็ประมาณเนี่ย ต้นหนึ่งมันมีอยู่สองโคกหนึ่ง มันมีอยู่สองต้นทุกคน เราก็จะใส่ประมาณ เกือบกิโลตีไปประมาณกิโลหนึ่งก็ได้ ต้นเล็กเราก็ย่นลงมาเนาะต้นใหญ่แล้วก็เพิ่มขึ้นไปใส่ทุกคนเนาะไม่ว่า เห็นว่าโคกละสองต้น ก็จะใส่กิโลกิโลทุกต้นก็ไม่ใช่นะทุกคนก็ต้องแบบ ถอยลงต้นใหญ่เพิ่มขึ้นเนาะก็ขึ้นอยู่กับความพิจารณาของเราว่า มันกินปุ๋ยได้มากได้น้อยเราใส่ปริมาณให้เขาเท่าไหร่เราก็เพิ่มเอาตามปริมาณ เนาะอันนี้เราก็จะมาใส่กันเลย เนี่ยค่ะ ก็การใส่ปุ๋ยเนาะเอาเก็บสอบปุ๋ยก่อนทุกคน ก็โรยไปอย่างนี้ทุกคนโรยไป ก็ตามรากข้างนอกนี่แหละทุกคนนะ เนี่ยโรย แต่เราไม่ต้องโรยเข้าไปใน ใกล้ชิดกับอันโคนเขามากก็ได้ค่ะ เพราะว่า รากทุเรียนของเรานี่เขาก็จะออกมาหากินตามนี่ เห็นแล้วต้นอย่างเงี้ยเขาออกมาแล้วนะเนี่ย เนี่ยทุเรียนออกมาแล้วทุกคน ทุกคนเชื่อไหมเนี่ย จากนั้นออกมาเกือบสองเมตรแล้วเนี่ย เนี่ยดึงออกมาเลยให้ดูเลย ใครว่าเออมันจะไม่ถึงถึงแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ทุกคน เนี่ย เราก็ใส่เรียบร้อยแล้ว แล้วแล้วคราวนี้เนาะเราใส่ปุ๋ยห่างขนาดนี้อยู่นอกเปาขนาดนี้นอกทรงพุ่มขนาดนี้ไม่ได้เข้าในข้างใน เอฟ ซี บางคนว่าจะได้กินเหรอคะต้นแค่นี้เขาจะออกมาข้างนอกละหรือยังราก มา ไปดูไปสูตรกันไปไปสูตรกันทุกคนว่าเขาออกมาห่างขนาดไหน ให้ดูนะทุกคนตาจากโคนข้างในเนาะ จากข้างในออกมาข้างนอก ก็ประมาณเกือบสองเมตรน่ะ สองเมตรกว่าๆแล้วคราวนี้เรามา เรามาอัน นั่นดูดูอันรากทุเรียน ว่ารากทุเรียนเราออกมาถึงไหม นี่ไงคะเนี่ย อันนี้สองเมตรนะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยรากทุเรียนเนี่ยเขาออกมาแล้วเนี่ย สองปีประมาณสองปีกว่าๆทุกคนทุเรียนสองปีกว่าๆเนาะตีไปสองปีห้าเดือนหรือสองปีหกเดือนนี่แหละ เนี่ยเขาออกมาแล้วนะคะ เนี่ย เอฟ ซี บางคนว่ารากเขายังไม่ถึงโรยออกมาข้างนอกก็ให้แต่หญ้ากิน ก็หญ้าเราก็ต้องเคลียร์หญ้าก่อนทุกคนก่อนที่เราจะมาโรยปุ๋ยเนาะแล้วก็ต้องเคลียร์หญ้าก่อนดู ก็รากทุเรียนนะคะอันนี้ไม่ใช่รากอะไรนะคะ ทุกคน นี่เนาะก็ห่างมาเยอะใช่ไหมจากนั้นมาสองเมตรกว่าๆดิมาถึงก็จะถึงเปานี่แหละเนี่ย แถวเนี่ยเขาก็จะออกมาเรื่อยๆของเขาทุกคนตามระยะของเขาอะเนาะ เนี่ยอันนี้ถ้าเราจะดูวัดความที่ว่า อันรากเขาจะออกมาถึง เมื่อไหร่ก็คือเราดูดูทรงพุ่มของเขาเนี่ย ดูดูปลายยอดของเขาอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยเขาอยู่มาอยู่ขนาดนี้อยู่ข้างนอกแบบนี้เขาก็ออกไปตามทรงพุ่มที่ว่าเขาออกมาถึงอ่ะ เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ปีนี้ก็กะว่าฮะมีลูกก็ อาจจะเก็บไว้นะทุกคนจะไม่ไม่ตัดออกก็ปีนี้ก็จะลองหัดดูเพราะว่าบางกลุ่มบางต้นเขาลำต้นเขาใหญ่ เนาะต้นนี้ปีที่แล้วก็มีอยู่ต้นหนึ่ง ออกดอกทั้งปี นี่ค่ะ ก็ดูปีนี้ ทุเรียนแปลงแปลงนี้ ถามว่าพอใจไหมความสวย ก็ไม่พอใจเท่าไหร่ทุกคนนอกจากว่าเรา การบำรุงรักษาเราไม่ได้ ดูแลตามแบบ ท่วงทันตามที่เขาต้องการเนาะ ก็ในช่วงนั้นฤดูนั้นเราเก็บผลไม้เก็บมังคุด เวลาเราก็ไม่ค่อยจะมีก็ปล่อยไป หลังจากเคยเติมปุ๋ยสิบห้าวันครั้ง สิบห้าวันครั้งหนึ่ง ก็เลื่อนไปเลย ในสามเดือนนะแทบไม่ได้เติมปุ๋ยเลย ทุเรียนเขาก็เลยจะเป็นอย่างนี้ แล้ววันนี้เราก็เลยมาทำความสะอาดโอ้ยเลอพี่น้อง ทำความสะอาดในใต้ต้นเขาเรียบร้อยหรือว่าหรือว่าตัดหญ้าตัดหญ้าในโคกเนาะทุกคนเคลียร์โคกเนาะ ต้องการตัดหญ้าให้หญ้าเขาแบบ ก็เขาก็แย่งกินอยู่แล้วแหละ แต่เราก็มาเคลียร์เป็นบางส่วนแล้วคราวนี้เราก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเสร็จ ก็โอกาสต่อไปก็จะมาเนี่ยตัดแต่งกิ่งกิ่งแขนงเนาะ กิ่งแขนงนี้ก็เขาจะแย่งปุ๋ยจากทุเรียนเรา ถ้าเราไม่มีสิ่งกีดขวางหรือว่าแย่งปุ๋ยทุเรียนลำต้นนี้เขาก็เขาก็จะกินได้แบบ เยอะได้กินแบบสมบูรณ์ไม่มีกิ่งไหนแย่งกินไงลำต้นเขาก็สมบูรณ์ค่ะเนี่ย เขาสมบูรณ์ลำต้นเขาก็จะใหญ่ ก็คือเราต้องตัดออก แต่ถ้าเราไม่ตัดออกก็ได้ทุกคน กิ่งแขนงอ่ะไม่ตัดออกก็ได้ ไปตัดออกตอนที่เราจะเอา ลูก ก็ได้เนาะแต่ว่าเราต้องเติมปุ๋ย ให้เยอะกว่าเดิมเนาะหรือแต่ว่าโคกนี้เราจะใส่ประมาณหนึ่งกิโลเราก็เติมไปเลยกิโลครึ่ง ก็ป้อง ก็ให้แบบกิ่งแขนงเรากินด้วยไงมันก็ได้แบบ ได้กินแบบทั่วถึง ก็จะ ใช้จ่าย เรื่องปุ๋ยมากขึ้นหลังจากเราจะได้ลดส่วนลงมาประมาณนี้ ก็จะเพิ่มขึ้น ก็เป็นอย่างนี้ทุกคนเนาะแต่บางคนก็ใส่ปุ๋ยไปเยอะๆถ้ากิ่งแขนงให้กิ่งเขากินไปด้วยรอแต่งที่เดียว ก็ได้ทุกคนอันนี้ก็ได้ ก็ไม่ว่ากัน หญ้าข้างล่างก็เขียวหน้าฝนกำจัดยังไงก็ไม่ค่อย จะอยู่แล้วทุกคน อ้าวว่าไงคะ มาใส่ปุ๋ยกับแม่เหรอ วันนี้แม่น้องติมก็พาพี่น้องมาใส่ปุ๋ยเนาะก็ก็ไม่มีอะไรมากมายทุกคนเราก็มาเติมปุ๋ยให้ทุเรียนแล้วเนาะ สูตรอะไรก็ใส่ได้ แล้วแต่แต่ละสูตรแบบ เราจะเอาใบเนี้ยบางคนเขาก็ใส่สูตรเสมอ บางคนเขาก็ใส่สูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ดก็แล้วแต่ แล้วว่าจะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยยังไง มันก็เป็น สิทธิ์ของเราเนาะ นี่ ก็เนี่ย ถ้าเราใส่ไปแล้วเราก็ต้องการให้เขาต้องแตกอ่อนมาทุกคนรอดูอีกประมาณสองสามวันเขาอาจจะแตกยอดมาแต่เราก็ต้องป้องกัน ยาฆ่าแมลงให้ทันนะ ถ้าไม่ทันก็พลาดโอกาสไป ทุเรียนมันก็จะมีหนอนเข้ามากินช่วงนี้ตั้งแต่ว่าเป็นหน้าฝน เป็นหน้าฝนทุเรียน มังคุด ก็แตกอ่อนมาปุ๊บ ผีเสื้อเขาก็บินว่อนเขาก็มาไข่ มาพักไข่เนาะพี่น้องมาพักไข่หรือว่ามา ออกลูกในใบอ่อนจุดใบอ่อนน่ะแป๊บเดียวก็มีอาหารกินมันก็จะกินนะทุเรียนเราหมดเกลี้ยงเหมือนมังคุดของแม่น้องไอติมออกมาทีไรก็นอนรอในต้นนั่นแหละ นอนรอในต้น กิน กินจนหมดพี่น้องเอ้ยไม่เหลือ เหลือตั้งแต่ กิ่งที่เขากินไม่ได้อะค่ะแตกอ่อนก็กินหมดเลย อืม เอาหลังจากคลิปนี้เนาะแม่น้องไอติมก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพูดมาหลายเลยทุกคน เดี๋ยว เอฟ ซี จะว่าโอ้ยจะว่าหลายแต่ว่ามากก็บ่เข้าใจบ่ฮู้เรื่องเพิ่นว่า อ่า บ่ฮู้เรื่องก็ฟังอีกตี บ่ฮู้เรื่องก็ฟังซ้ำๆก็ได้ บางคลิปข่อยก็อาจสิว่าบ่ฮู้เรื่องแต่บางคลิปข่อยก็ว่ามีเหตุผลเนาะ ก็ขอฝากช่องแม่น้องไอติมลุยสวนนะคะทุกคนค่ะว่าอยากสนับสนุนแม่น้องไอติมคนนี้ มีรายได้เนาะก็ โฆษณาก็เปิดไว้มั่งก็ได้ ถ้าว่าอยากให้แม่น้องไอติมมีรายได้มาเติมนิดเนาะ ก็อย่าลืมกดหัวใจหรือ love Super Thanks ให้ด้วยก็ได้นะคะ แม่น้องไอติมก็ไม่ว่าหรอกค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอจบว่าสบายดี